เพื่อนๆเคยมีอาการแบบนี้ไหมคะ เป็นไข้หวัดเป็นบ่อยมากเลยเป็นเป็นก็ไม่หายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอยู่ตลอดเวลา ร่างกายไม่กระชุ่มกระชวยนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้วัลภามีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ เราจะมาทำน้ำต้มสมุนไพรเป็นน้ำต้มตะไคร้สมุนไพรกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตะไคร้นี่แหละเป็นสมุนไพรชั้นดี สมุนไพรบ้านๆของเราเลยนะคะ ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำตะไคร้มาล้างค่ะหนึ่งกำมือค่ะเพื่อนๆหลังจากล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็จะนำตะไคร้มาหั่นประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมน้ำนะคะ ประมาณหนึ่งลิตรค่ะ เอากามาเตรียมน้ำไว้ต้มนะคะ ต้มให้เดือดก่อนนะคะ ขั้นตอนสำคัญเลยนะคะ ต้มน้ำก่อนให้เดือดยังไม่ต้องเอาตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เพื่อนใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนน้ำเปลี่ยนสี จากนั้นก็ปิดแก๊สตั้งไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้นะคะ เราจะได้น้ำตะไคร้ที่มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบความหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะ แต่วัลภาจะเน้นแบบสมุนไพรจะไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะสรรพคุณจะเน้นๆเลยนะคะ
เพื่อน
น้ำตะไคร้จากต้นตะไคร้ที่ปลูกเองนี่ค่ะ นอกจากจะนำตะไคร้มาทำอาหารแล้วเรายังสามารถทำเป็นเครื่องดื่มแบบนี้ได้ สรรพคุณของตะไคร้สามารถบรรเทาอาการโรคหวัดและบรรเทาอาการไอได้นะคะ และยังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีด้วยนะคะ รู้แบบนี้แล้วไปลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ วิธีทานให้ได้ผลดีที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ทานก่อนอาหารมื้อเช้ากลางวันเย็นนะคะ ให้ทานอย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วร่างกายเราจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็หวัดไข้ไออย่างนี้มันก็จะดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆไม่กลับมาเป็นบ่อยซ้ำนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดติดตามวัลภาด้วยนะคะ จะได้นำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆจ้า อายุเริ่มเยอะขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เราต้องมารักสุขภาพกัน วันนี้วัลภาจะทำน้ำเพื่อสุขภาพให้เพื่อนๆได้ทานกันนะคะ ลองมาดูกันเลยนะว่าเราจะใช้อะไรนะคะ เป็นมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งใช้น้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะนำมะนาวมาหั่นเป็นสองซีกนะคะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งประโยชน์ของมะนาวนะคะ จะช่วยละลายไขมันกำจัดสิว หรือชะล้างสารพิษออกจากร่างกายค่ะเพื่อนๆค่ะ มะนาวมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เทน้ำอุ่นลงไปในแก้วเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำผึ้งนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปในแก้วเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อบีบน้ำมะนาวลงไปเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็จะตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายเลยนะคะ น้ำผึ้งเป็นตัวช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื่องจากน้ำผึ้งเรามีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารฮอร์โมนที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ยังนอนหลับสบายด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ประโยชน์ของน้ำผึ้งนี่ดีสุดๆเลยนะคะ น้ำผึ้งมะนาวมารวมกันแล้วกับน้ำอุ่น ประโยชน์ยิ่งจะมีประโยชน์ยิ่งขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดีต่อระบบขับถ่ายของเราด้วยนะคะ ทานก่อนนอนน้ำอุ่นๆลงไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยผ่อนคลายนอนหลับสบายค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาเราก็ระบายท้องได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามวัลภาด้วยนะคะ จะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆจ้า มาเตือนภัยเพื่อนๆนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบทานผลไม้ตามตลาดนะคะเพราะว่าผลไม้ของเราที่ซื้อมาค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะมีสารเคมีหรือว่าสารพิษในผลไม้หรือเปล่าเพื่อนๆค่ะวันนี้เรามาทำความสะอาดล้างผลไม้ก่อนทานกันนะคะยิ่งองุ่นนี้ยิ่งล้างยากค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าใครล้างไม่ดีจะท้องเสียได้เลยนะคะมาดูเคล็ดลับกันเลยนะคะน้ำหนึ่งกะละมังต่อเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ ล้างไป สามสี่ ครั้งนะคะน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆแล้วเราจะใช้เบกกิ้งโซดาค่ะเบกกิ้งโซดาล้างแช่ไว้สิบห้านาทีค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเบกกิ้งโซดานี่ค่ะจะช่วยล้างผักและผลไม้นอกจากจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกและสารพิษที่มองไม่เห็นได้แล้วยังมีประโยชน์ในการลดปริมาณสารเคมีและยาฆ่าแมลงอาจตกค้างจากการเพาะปลูกช่วยทำให้ผักและผลไม้มีความสดสะอาดปลอดภัยต่อการรับประทานและลดการเสี่ยงจากการสะสมสารพิษในร่างกายค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะแล้วเราก็จะได้ผลไม้แบบปลอดภัยจากสารเคมีถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์